สวัสดีค่ะ พบกันช่วงสุดสัปดาห์นะคะ เย็นวันศุกร์ที่ 2 มีนาคมนะคะ ราคาทองสัปดาห์นี้เคลื่อนไหวค่อนข้างจะผันผวนนะคะ ช่วงต้นถึงกลางสัปดาห์ราคาทองยังปรับตัวขึ้นต่อแล้วก็ทรงตัวในระดับที่สูงนะคะ ขึ้นไปแตะ 1,790 ดอลลาร์นะคะ เราก็ลุ้นนะคะว่าจะไปถึง 1,800 ดอลลาร์หรือเปล่านะคะ แต่ไปไม่ถึงนะคะ ในส่วนของประเด็นที่ทำให้ราคาทองนะคะมีการปรับตัวขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์นะคะก็มาจากการคาดการณ์นะคะว่าทาง ECB นะคะน่าจะมีการออกมาตรการ Refinance ระยะยาวนะคะที่เป็นการปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำระยะยาวให้กับธนาคารพาณิชย์ในยุโรปนะคะซึ่งผลก็ออกมาเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้นะคะวันพุธทาง ECB เนี่ยมีการออกมาตรการนี้ออกมาจริงๆนะคะแล้วก็วงเงินเนี่ยออกมา 5.3 แสนล้านยูโรนะคะสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ด้วยซ้ำนะคะตรงนี้มีการปล่อยกู้ให้กับธนาคารพาณิชย์ในยุโรปนะคะมากกว่า 800 แห่งนะคะจากที่ครั้งที่แล้วเดือนธันวาคมนะคะมีการปล่อยกู้ไป 5 แสนล้านยูโรนะคะให้กับธนาคารพาณิชย์ในยุโรปประมาณ 500 กว่าแห่งนะคะประเด็นนี้ทำให้ที่ผ่านมานะคะอัตราผลตอบแทน พันธบัตรของทางยุโรปนะคะลดลงนะคะแล้วก็เป็นข่าวดีกับตลาดการเงินแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยนะคะรวมถึงตลาดทองคำ นะคะ ส่วนประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำร่วงแรงนะคะดับฝัน ของนักลงทุนก็คือการแถลงของประธานเฟดในคืนวันพุธนะคะเป็นการแถลงประจำครึ่งปีนะคะต่อสภาคองเกรสนะคะซึ่งการแถลงครั้งนี้นะคะเขาพูดถึงเศรษฐกิจสหรัฐนะคะแต่ว่าไม่ได้มีการพูดถึง การส่งสัญญาณถึงมาตรการ QE3 นะคะพูดถึงเศรษฐกิจสหรัฐแข็งแกร่งกว่าที่เขาคาดการไว้นะคะแล้วอัตราการว่างงานก็ลดลงกว่าที่คาดการไว้แต่ก็ยังห่างไกลจากระดับปกติอยู่ นะคะซึ่งระดับปกติของเขาก็คือ 5-6% นะคะแต่ว่าตอนนี้อัตราการว่างงานของสหรัฐอยู่ประมาณ 8.3% นะคะ ส่วนหนึ่งที่เขาเป็นห่วงก็คือ เหมือนเศรษฐกิจสหรัฐจะดีขึ้นนะคะแต่ว่ารายได้ของผู้บริโภคหรือว่าการใช้จ่ายของผู้บริโภคกลับทรงตัวนะคะตรงนี้ก็เลยบอกว่า เศรษฐกิจที่ดีขึ้นเนี่ยทำให้ผลกำไรของบริษัทดีขึ้นนะคะแต่ว่าค่าจ้างแรงงานเนี่ยไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะคะตรงนี้เขาพูดถึงเศรษฐกิจสหรัฐแต่ว่าไม่ได้มีพูดถึงมาตรการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐเพิ่มเติมนะคะตลาดก็เลยค่อนข้างจะผิดหวัง นะคะ ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงค่อนข้างจะแรงนะคะแล้วก็ลงไป ต่ำสุดของสัปดาห์นี้ก็คือ 1,688 ดอลลาร์นะคะหายไปประมาณ100ดอลลาร์นะคะระหว่างราคาสูงสุดแล้วก็ราคาต่ำสุดนะคะต่างกันถึง100ดอลลาร์ในสัปดาห์นี้นะคะ นั้นสำหรับสัปดาห์หน้านะคะก็คือวันที่ 5-9 มีนาคมนะคะประเด็นที่ต้องติดตามนะคะก็คงเป็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ที่สำคัญก็คือตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศแล้วก็ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของเดือนกุมภาพันธ์นะคะที่จะประกาศออกมาวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะ ตลาดผิดหวังไปแล้วว่าไม่มีมาตรการ QE3 เพราะฉะนั้นตลาดจะให้ความสนใจและความใส่ใจเป็นพิเศษกับตัวเลขนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยประเมินน่าจะออกมาดีขึ้นนะคะสำหรับตัวเลขการจ้างงานทั่วประเทศที่ออกมาวันพุธนะคะน่าจะเพิ่มขึ้น 210,000 รายนะคะจากที่ครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ 170,000 รายนะคะสำหรับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้น 200,000 ตำแหน่งนะคะจากที่เดือนมกราคมนะคะเพิ่มขึ้น 243,000 ตำแหน่งนะคะส่วนอัตราการว่างงานอาจจะทรงตัวที่ 8.3% นะคะตัวเลขนี้ต้องติดตามดูนะคะเพราะว่าครั้งก่อนอัตราการว่างงานลดลงมากกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ เราก็มีผลทำให้ราคาทองคำมีการปรับฐานลดลงนะคะถ้าตัวเลขพวกนี้ออกมานะคะดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะราคาทองคำมีโอกาสที่จะมีการปรับฐานลงต่อนะคะแต่ว่าถ้าออกมาแล้ว แย่กว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นกลับได้นะคะ ส่วนของประเด็นของ ทางยุโรปนะคะจะมีการประชุมธนาคารกลางยุโรปในวันพฤหัสนะคะซึ่งตรงนี้คาดการณ์ว่าน่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิมก็คือ 1% นะคะเราก็คงไม่มีการประกาศมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติมเพื่อ แก้ไขปัญหาวิกฤตหนี้ในยุโรปนะคะเพราะว่า สัปดาห์นี้เขาเพิ่งประกาศออกไปหยกๆนะคะคงไม่มีอะไรอัปเดตมากขึ้นนะคะสำหรับประเด็นของฝั่งยุโรปนะคะประเด็นของสหรัฐจะมีผลกับราคาทองคำมากกว่านะคะ สัปดาห์หน้านะคะมองราคาทองคำนะคะแนวรับให้ไว้สำคัญก็คือ 1,690 ถึง 1,700 ดอลลาร์นะคะแนวรับตรงนี้นะคะเป็นแนวรับสำคัญนะคะเพราะเกิดรับไม่อยู่จริงๆนะคะราคาทองคำมีโอกาสที่จะไหลลงแรงแล้วก็จะเจอแนวรับถัดไปก็คือ 1,650 ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านนะคะเบื้องต้นให้ไว้ที่ 1,740 ดอลลาร์นะคะถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็จะเห็นแนวต้านถัดไปที่ 1,750 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งประเด็นที่บอกไปแล้วนะคะตัวเลขการจ้างงานต้องจับตามองเป็นพิเศษนะคะเชื่อว่าถ้าเกิดราคาทองคำจะขึ้นต่อได้นะคะคงจะย่ำฐานอยู่ประมาณ 1,720 ถึง 1,730 ดอลลาร์นะคะปรับตัวในกรอบนี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะปรับขึ้นต่อ นะคะ สำหรับ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะขอฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะคะว่าจะมีงาน TFEX Community Day นะคะ ที่ทางฮั่วเซ่งเฮงนะคะจะมีการออกบูธนะคะที่จะออกผลิตภัณฑ์ครบเครื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทองแท่ง 965 นะคะทองแท่ง 99.99 นะคะตัว Gold Futures นะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษจริงๆนะคะสำหรับ ตัวผลิตภัณฑ์ทองรูปพรรณนะคะปกติไม่ค่อยมีการออกบูธนะคะหลายท่านบอกว่าไม่สะดวกเหลือเกินนะคะที่จะมาเยาวราชรถก็ติดนะคะที่จอดรถยากนะคะงานนี้นะคะสามารถไปซื้อทองรูปพรรณได้นะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะรับปีมังกรนะคะเป็นทอง1บาทลายมังกรนะคะเห็นแล้วว่าสวยมากเลยนะคะส่วนตัวยังอยากได้เลยนะคะนี่จำหน่ายแค่200ชิ้นต่อวันเท่านั้นนะคะต้องรีบกันนิดหนึ่งนะคะถ้าเกิดใครอยากได้นะคะ แล้วมีโปรโมชั่นของ Gold Online ตัว 965 นะคะเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราที่เพิ่งเปิดตัวปลายปีที่แล้วนะคะ ก็จะถ้าเกิดใครเปิดบัญชีนะคะก็จะรับสมุดโน้ตนะคะสวยงามทีเดียวนะคะสำหรับ Gold Future ก็มีโปรโมชั่นนะคะถ้าเกิดใครเทรด Gold Future ครบ8สัญญานะคะสำหรับขนาด50 บาทนะคะขนาด10 บาทนะคะก็40 สัญญานะคะตรงนี้จะได้รับบัตรเติมน้ำมันปตท.นะคะมูลค่า500 บาท นะคะ เราก็พบกันในงานนะคะ TFEX Community Day เสาร์อาทิตย์นี้นะคะสวัสดีค่ะ